มาแล้วค่ะ โทนเนอร์ที่ลูกค้าถามหา อยากให้กลับมาอีกรอบ เพราะว่าแม่ๆใช้ดีกันมากๆ และตัวนี้นะคะมาแบบใหม่เลยนะคะ แบบเก่าจะเป็นแบบเหยาะใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้เรามาในรูปแบบของสเปรย์ค่ะ ตัวนี้โทนเนอร์ใครยังไม่เคยใช้ต้องลองใช้เลยนะคะ เพราะว่าโทนเนอร์เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ จะทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยมีความกระชับเรียบเนียนหน้าของเราจะได้เต่งตึง ใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าฝ้ากระจุดด่างดำหน้ามีความหมองคล้ำนะคะ เป็นฝ้าหนักมากๆ เราควรที่จะทาโทนเนอร์ การทาโทนเนอร์นะคะ เพียงแค่ลงเป็นอันดับแรกนะคะ ก่อนลงสกินแคร์ทุกอย่างเลย และตัวนี้เขาจะช่วยปรับสมดุลผิวหน้าของเรา ยังไม่พอนะคะ เขายังทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความขาวกระจ่างใสและดูมีออร่า มีสารสกัดของคาโมไมล์นะคะ ที่ช่วยกระชับรูขุมขนทำให้ผิวของเรานะคะ มีความชุ่มชื่นและเรียบเนียน ปกป้องผิวจากมลภาวะเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิว มีสารสกัดของลามินาเรียดิจิทาทาตัวนี้นะคะ เป็นสาหร่ายสีน้ำตาลที่เกิดขึ้นในทะเล เขาจะเป็นพืชทะเลนะคะ ช่วยลดอาการแพ้อาการอักเสบ และอาการระคายเคืองค่ะ ใครที่มีปัญหาผิวหน้าแดงนะคะ จะช่วยได้ดีมากๆ แม่ๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้ใช้โทนเนอร์ ลองเปิดใจใช้ดูค่ะ โทนเนอร์มิรากุนะคะ มัดใจคนไทยมาแล้วหลายท่านมากๆ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถกดสั่งมาได้เลยนะคะ น้องเพิ่งมาวันแรกเลยนะคะ ถ้าใครสนใจรีบเลยนะคะ หรือว่าจะทักเข้ามาพูดคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับผู้เชี่ยวชาญได้นะคะ เรายินดีให้บริการตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ถ้าใครสนใจรีบเลยนะคะ